เปิดตัวแล้วครับกับ Vivo iQoo Neo เจ็ด มือถือสเปคโคตรเทพราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ส่วนจะมีรายละเอียดหรือว่าจะมีความน่าสนใจอะไรบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Up Let's go สำหรับเจ้าตัว Vivo iQoo Neo เจ็ด นะครับเขาเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆแล้วก็ราคาเนี่ยโอ้โห ถูกใจวัยรุ่นสายเกมเมอร์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะครับ การดีไซน์เนี่ยตัวนี้ยังคงรักษาการไล่เฉดสีของเขาได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะดูเรียบหรูมากขึ้น ส่วนการวางตำแหน่งของกล้องเนี่ยก็จะวางไว้บนฐานนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับ การดีไซน์หน้าจอก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display ครับ การวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องนั่นเอง สีฝาหลังนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมดนะครับสองสีนะ สีแรกเนี่ยมันจะเขียนว่า Interstellar Black นะครับจริงๆก็สีดำนั่นแหละครับ สีดำไล่เฉดสี ส่วนอีกสีหนึงก็จะเป็นสี Frost Blue นะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าไล่เฉดสีเหมือนกันนะครับ สเปคภายในนะครับ รุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED นะครับ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ ค่าความสว่างเปิดสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อย nits กันเลยทีเดียว แต่ก็ยังดูน้อยนะ เมื่อเทียบกับแดดบ้านเราแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม ส่วนตัวผมถือว่ากลางๆนะครับกำลังดีเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมไม่ได้หนักมากจนเกินไปซะด้วยนะครับ ในด้านของการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android สิบสาม ครับ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม เช่นเดียวกัน ชิปเซ็ตหรือ ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็นตัวแรงเลยนะครับ MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อย ห้าจี Octa Core จี พี ยู ก็จะเป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับต้องยอมรับว่าเป็นชิปเซ็ตที่แรงตัวหนึ่งนะครับในบรรดาคลาสสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นอีก gen หนึ่งที่นิยมใช้กันในเรือธงใน gen ก่อนๆนะครับได้ในราคานี้เนี่ยส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ด้วยนะ บวกมาด้วยกับเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นั่นเอง ลำโพงก็จะให้ลำโพงมาเป็นลำโพงคู่สเตอริโอเลยนะครับ เสียดายนะครับรุ่นนี้เนี่ยรองรับแค่ Wi-Fi ห้า เท่านั้นเองทำไมไม่รองรับ Wi-Fi หก วะนี่มันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ Bluetooth นะครับรองรับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ โดยเขาเคลมว่าจาก หนึ่งถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จที่ ยี่สิบห้า นาที ก็ถือว่าเร็วจวดจ้าดอยู่นะครับผมเร็วจวดจ้าดด้วยนะ ปัจจุบันนะครับเจ้าตัว iQoo Neo เจ็ด ตัวนี้นะครับก็เปิดตัวในประเทศจีนนั่นเองเนาะแต่ล่าสุดนะครับเปิดตัวในฝั่งอินเดียแล้วนะครับใกล้เข้ามาอีกแล้วนะครับผมซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่ามือถือที่เปิดตัวในฝั่งอินเดียเนี่ยมีโอกาสเข้าไทยสูงมากนะครับแต่ก็ต้องรอดูเพราะว่าส่วนใหญ่ซีรีส์ iQOO เนี่ยไม่ค่อยเข้าไทยน่าเสียดายมากแต่รอบนี้ผมหวังนะครับแล้วก็อยากจะให้มันเข้าไทยจริงๆนะครับราคาเนี่ยมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับก็จะมีรุ่นเริ่มต้น แรม แปด กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งห หมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มมาก ส่วนอีกความจุหนึ่งครับ แรม สิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบสาม บาทนะครับ นี่เป็นการเปิดตัวในฝั่งของประเทศอินเดียนะครับ แล้วผมก็อ้างอิงจากราคานั้นเลย บอกได้เลยว่าราคาน่ารักมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคต่างๆที่เขาให้มานะ ดังนั้นเราก็ต้องมาช่วยเชียร์กันให้เข้าไทยเร็วๆนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับเจ้าตัว Vivo iQoo Neo เจ็ด คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยก่อนจากกันคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะครับเรามีช่องทางการติดตามเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER dot com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับใครลูกค้าท่านไหนอยากจะสนับสนุนนะครับสามารถติดต่อได้มาที่อีเมลด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมดรีมมาแล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน